คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อเป็นแนวทาง มิได้สนับสนุนการพนันแต่อย่างใด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณทุกคำติชม จะปรับปรุงการนำเสนอให้เข้าใจมากขึ้นค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับแมงปออีกแล้วนะคะ ในช่องซัมบายดี มีเฮงนะคะ เข้าวันนี้นะคะแมงปอก็จะมีแนวทางหวยฮานอยนะคะงวดประจำวันที่ 10 มีนาคม 2564 มาให้เพื่อนๆได้ดูเป็นแนวทางกันเหมือนเดิมนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราไปดูตัวเลขของวันนี้กันนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ตัวเด่นวิ่งรูดนะคะ ตัวเด่นวิ่งรูดปอขอวางเป็น 9 และ 0 นะคะ 9 และ 0 นะคะ เลขชุด 2 ตัวนะคะ จะเป็นเลขวินนะคะ ทั้งหมด 15 ชุดนะคะ มี 89 80 81 82 83 90 91 92 93 01 02 03 12 13 และ 23 เลขวินของเรานะคะจะมีทั้งหมด 15 ชุดนะคะ ตามนี้เลยนะคะ ค่ะเรามาดูเลขชุด 3 ตัวกันนะคะ เลขชุด 3 ตัววันนี้ก็มี 6 ชุดเหมือนเดิมนะคะ 013 229 359 891 883 และ 912 เลขชุด 3 ตัวมีทั้งหมด 6 ชุดค่ะ ค่ะและตัวเลขที่ปอได้กล่าวมาข้างต้นนี้นะคะ ก็เป็นการคิดคำนวณ ในเบื้องต้นเท่านั้นนะคะ ยังไงก็ขอวางเป็นแนวทางให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ เกิดมีใครถูกใจชอบใจเลขตัวไหนก็ขอให้ไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงแล้วก็เฮงๆกันทุกๆคนนะคะ ค่ะต้องขอบคุณนะคะ ทุกการติดตามนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของช่องซัมบายดี มีเฮงของเรานะคะ ค่ะยังไงก็รักษาสุขภาพกันทุกๆคนนะคะ สำหรับวันนี้สบายดีมีเฮงสวัสดีค่ะ